มา
แล้วสวัสดีครับคุณแม่
เล่นมาเลย
วันนี้จะไปไหนกันเหรอครับ
ทริปหน้าร้อน ลูกชาย request อยากนอนเต็นท์เขาใหญ่
ไปลุยเขาใหญ่
สวัสดีคุณซีริ พูดดี เฮ้ยมานี่ในกล้องเธอปากชมพูมากเลยอะเหมือนทาลิปสติกเลย ตอนนี้นะครับใกล้ถึงแล้วนะครับ
ฮัลโหล อยู่ไหนอ่ะ ว่างว่ะ
อืม
อ๋อเหรอ
พี่แตง
เขาใหญ่หน่อยเหรอ
อะไรฉันถือ ตอนนี้เราอยู่ไหนครับคุณแม่
ถึงอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้วค่ะ
ผมคิดไม่ยอมไปถ่ายเนาะ
เออ
ตอนกลางเต็นท์นะเดี๋ยวไปกางเต็นท์แล้วรีวิวด้วยว่า
ตอนกลางเต็นท์ ตอนนี้37องศา ตอนเราขึ้นมา40องศา อยากจะบอกว่า เขาใหญ่นะคะ กี่องศาก็เอาอยู่จริง
มาวันนี้เราไม่ได้ เอาเต็นท์มา เรามาเช่าเต็นท์ของอุทยานดูนะครับ ข้อดีของการเช่าเต็นท์อุทยานคือ ไม่ต้องกลับไปล้าง เก็บและส่งคืน ข้อเสียคือ เราต้องกางเองเหมือนเดิม
มันก็ไม่เชิงข้อเสียหรอก
มันก็แม้เราแล้วแต่
เออ เออ
นะแต่ผมคิดว่า ก็ดีนะไม่ต้องแบบ
ขนเต็นท์ไปขนเต็นท์มา
มาขนเต็นท์ไปขนเต็นท์มากลับไปต้องมาทำความสะอาดเนี่ยช่วยบำรุงรักษาอุทยานด้วย 225 บาท
เออใช่ เออ
อ๋อแล้วก็ ที่นอน3ที่นอนพอดี3ฟูกพอดี
เออ
ที่นอนผืนละ
10 บาท10 บาท
20 บาทผืนละ10 บาท
เออ10 บาท
ผมถามเรื่องความสะอาดแล้วเจ้าที่บอกว่าเวลาเก็บอ่ะไม่ต้องเก็บเรียบร้อย รูปมูฟเลยมูฟแล้วขนไปคืนเขา เพราะว่าเขาต้องไปทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่ง
เออ
นี่ไงก็เลยมั่นใจได้ว่าเช่าได้
อ่ะ โอเค
แต่จะให้ดีอ่ะวิธีการเช่าเต็นท์อ่ะ คุณต้องจองออนไลน์
จองออนไลน์เออ
คุณจะได้เต็นท์แบบ
ของอุทยาน
อุทยานเลยของมีเป็นลายของอุทยานอ่ะแต่ถ้าคุณมาเช่าที่เนี่ยคุณจะได้เต็นท์เป็นเต็นท์โดม
เออ
อ่ะลองดูนะครับ
เออค่ะ แนะนำเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อน เจอกันอีกทีตอนเย็น บ๊ายบาย
นี่เรากลับมาถึงบ้านเราแล้วนะครับเอ้ยเต็นท์เราแล้วนะครับ
ขวาหมุนขวาหมุนขวาหมุนขวาขวาอีกขวาอีก
คนนั้นเป็นใครไม่รู้จักนะครับนั่นอ่ะไม่รู้จัก
โอเคนั่นแหละ
อันนี้เด็กวัด
ได้อีกเปล่า พอแล้ว นะ
โอเค
พอแล้วค่ะ หมดแล้วก่อน
หมดแล้วครับ
เดี๋ยวจะลงไปดูให้
แม่ช่วยหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ถ่ายละ ว้าวว้าว น้องกวางบร นอนอยู่หน้าเต็นท์เลย วันนี้ฉันนั่งอยู่นี่ เยี่ยม
ไปเลย
รอแป๊บนึง
โอ้ยนู่นนะครับ ตอนนี้เราเจอนกแฮก แป๊บนึงนะครับคนทำแผลก่อน
ไปดูก่อนก็ได้ดูหนังแพท เปิดสไตล์
นั่นไง เออไม่เป็นไรฟิงแข็งแรง ไปดูครับ นู่นครับนกแก๊กเห็นไหม ไอ้เหี้ย ตอนนู้นนะเห็นไหมเห็นไหม ตัวนี้ เห็นแล้ว โอ้ยเจอนกแก๊กนะครับ ตอนเช้าเลย อาบน้ำเสร็จ โอ้ my god เจอกันตอนกินข้าวครับ ณเขาใหญ่ วันที่ 28 เมษายน ปีพ.ศ. 2566 คริสต์ศักราช 2024 เดือน 4 เมษายน วันนี้เป็นวันที่ รอบที่ 20 ของพวกเราในกลุ่ม เรา โอเค มีนก ด้วยนะ คนจะไม่เจอ วันนี้เป็นวันของเราจากที่เมื่อวานที่เมื่อเช้าเราได้เห็นนกแกแล้ว เราจะเดินทางไปกินอาหารณศูนย์ของเขาใหญ่ และเราก็จะกลับบ้านแบบสวัสดิภาพ ดูได้มาดูได้ อุ้ยพ่อ อึช้าง โอ้ my god กี่วันที่แล้วครับ